ยังไง
เออเออเออ
เอ๊ะ อืม
หญิงน้อย
หญิงน้อย
หญิงน้อยเดินผ่านโป๊ดไปนู่นน่ะ
ไปโน้นไปโน้นไปโน้น
อ๋อคือหญิงน้อยเดินผ่านหน้าฉันไป
เออ
พี่ใหญ่หลอกฉัน
เออ
พี่ใหญ่
เออโอ้ยโอ้
อ๋อ ขอบใจนะใบนะเออใบไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันถามใบหน่อยสิ หญิงน้อยอ่ะ สวยไหม
สวยครับ
สวยไหม
สวยสวยดิ สวยไหม สวย
โอ้ย
สวยเออสวย
โอ้ย โอ้ย
สวยสวย
เออสวยโอ้
สวย
สวย
ยโอ้ย
เออแล้ว ถ้าสมมติว่าฉันชายเล็กกับหญิงน้อยแต่งงานกันเหมาะไหม
เหมาะ ชายเล็กหญิงน้อยเหมาะ
โอ้มองบนเลยหน้าเปลี่ยนแล้ว
เหมาะไหมใบ
เหมาะ
อืมอืม
เหมาะ บอกเขาไปเลยเหมาะ เหมาะยังไงก็เหมาะลูกเหมาะ บอกดิเหมาะ
เอ้ย
อุ้ย โอ้โห โอ้โห นั่นเห็นไหมพ่อเสียใจเลยเนี่ยเป็นไรเนี่ยเป็นไร
ใบว่าพ่อ ใบว่าพ่อ
โอ้โห โอ้ยไอ้ลูกไม่ดี
ใบ
ใบว่าพ่อ
ผมมาว่าพ่อได้ไงเนี่ยพ่อเสียใจเนี่ยลูก
ใบบอกฉันหน่อยนะ เหมาะไหมใบ ฉันอยากรู้
ว่าพ่อ เออ นี่ผายขี้มูกหรือไง
เหมาะไหม
กูเลิกกินอส่วนแล้ว
เออ
เหมาะไหม